สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เป็นงานฉลองวันเกิดของ Krukook Artman นะครับวันนี้ครูกุ๊กก็ได้ซื้อเค้กนะครับไอศกรีมไผ่ทองช็อกโกแลตนะครับแล้วก็มีขนมปังมีกล้วยกรอบนะครับ นี่ก็ ปักเทียนจุดเทียนกันก่อนนะครับ ครูก็มีอายุ ครบ สี่สิบสาม ปีแล้วนะครับ นี่หลานก็ จุดเทียนนะครับเราก็ใช้เทียน สี่เล่มแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็มีสามเล่มนะครับก็รวมเป็น สี่สิบสาม ขวบนะครับ เดี๋ยวเรามา ร้องเพลง Happy Birthday กันครับ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday
เอาวันนี้คุณแม่นะครับก็เป็นผู้ที่นำร้องเพลงนะครับ
to you เย
ครูก็เป่าเค้กเรียบ้ร้อยนะครับ
อ้าวขอให้ลูกเจริญเจร
ขอบคุณ ทุกคนินะครับ
ญ
นะครับครูก็ซื้อเค้กมาเลี้ยง
ขอให้มีความสุข
คนในครอบครัวนะครับซึ่งเป็น
ขอให้มีความสุข มีเงินทองใช้ไหลมาเทมา
สิ่งที่ครู รักที่สุดนะครับก็คือคุณพ่อคุณแม่และ
วันนี้ได้กินไอศครีม
หลานทั้งสองคนแล้วก็มีพี่สาวอีกหนึ่งคนนะครับอยู่ที่กรุงเทพก็ไม่ได้มานะครับอ่ากูก็
สองกิโล
คิดถึงทุกคนนะครับอ่าตอนนี้เดี๋ยวกูก็จะตักไอศกรีม แจกให้กับ ทุกคนในบ้านนะครับอ่าเริ่มจาก กรวย ไอศกรีมก่อนนะครับอันนี้ให้คุณพ่อก่อนนะครับ อ่าคุณพ่อต้องทานสิครับ
ครับ
คุณพ่อก็ฟันหล่อนะครับวันนี้ ฟันสวย อ่าตอนนี้ก็ ตักกล้วยไอติมอีกหนึ่งอันนะครับอันนี้ก็จะให้คุณแม่นะครับ
คุณครับ
อันนี้
ไอศครีม
รักมากที่สุดนะครับคุณพ่อคุณแม่ วันเกิดกูก็
อร่อยอร่อย
จะทำแบบนี้ทุกปีนะครับก็คือจะซื้อ ของต่างๆนะครับมาเลี้ยงคุณพ่อคุณแม่และคนในครอบครัวนะครับอันนี้ก็
มากินด้วยกัน ค่ะ
จะตัก ไอศกรีมใส่
อืมอร่อย
ขนมปังนะครับอันนี้ก็จะให้กับ หลานชายนะครับ
อร่อย
ซึ่งก็เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กนะครับ ก็เรียกหลานมาทานนะครับ ไปอร่อยอร่อยกันภายในครอบครัวนะครับ ครูก็มีความสุขนะครับที่ได้อยู่กับครอบครัวและ ทำให้พ่อแม่รับประทาน
รถหรู
ก็วันเกิดนะครับไม่ต้องซื้ออะไรให้ครับครูกุ๊กก็จะเลี้ยงพ่อแม่แบบนี้
เออเดี๋ยวน้องหัน มองหน่อยสิ
ทุกปีนะครับ นี่ก็ให้ หลานฟิล์มนะครับ
ขอบคุณค่ะ